คุณครูวุฒิไกร ตระกูลนิต ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านเลขที่ หกสิบ หมู่สอง บ้านหนองกุง ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบการศึกษาระดับชั้น ป สี่ จากโรงเรียนชุมชนหนองกุงคำตานา ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบการศึกษา มศ ห้า จากโรงเรียนธุรกิจอาชีวะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบปกส.สูง ที่วิทยาลัยครูอุดรธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เอกศิลปะ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนคำตะเลาะโนนเค็ง ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดหนองคาย ตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง เงินเดือน สองพันสองร้อยห้า บาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านดงเย็น อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนคำบอนวิทยา และจบการศึกษาปริญญาตรี สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเพียฟานโนนสวรรค์ และจบการศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ด้านผลงานระดับประเทศ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การแข่งขันภาพปะติดสองมิติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ชิงโล่พระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ การแข่งขันภาพลายเส้นระดับประเทศ ทัศนคติ อย่าปล่อยเวลาความเป็นครูให้ผ่านไป จงใช้ศักยภาพที่มีให้เต็มที่ เต็มเวลา เพื่อการศึกษาอย่างมีอุดมการณ์
ตลอดระยะเวลา สามสิบเก้า ปีกับ ห้า เดือนที่ผมรับราชการครู ผมได้ใช้ความรู้ความสามารถเต็มศักยภาพเต็มที่เต็มเวลา ได้ช่วยพัฒนาการเรียนการสอน ช่วยสังคม ช่วยบริการชุมชน และอยู่กับเพื่อนร่วมงานอย่างกัลยาณมิตรที่ดีมาตลอด ถือว่าได้ทำหน้าที่ครบตามจรรยาบรรณครูห้าด้านแล้ว บัดนี้ถึงคราวที่ผมจะต้องเกษียณอายุราชการ จึงขอฝากคุณครูรุ่นใหม่ และขอให้กำลังใจคุณครูที่ยังไม่เกษียณ ได้ช่วยสานฝัน ให้เด็กไทยได้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม สำหรับผมวันนี้ ขอกล่าวลาท่านด้วยการเกษียณอายุราชการ และขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ